จัดไปครับผมกับกระบะแคปชุดแต่งรอบคันนะครับผมสำหรับคนงบประหยัด ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา TOYOTA REVO Cab สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาโปรโมชั่นเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น บาท รถใหม่มือเดียวเจ้าของลำดับเดียวครับ เลขไมล์น้อยๆ คันนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน กระจังหน้าขอบโครเมียมตัดสีดำเงา พร้อมโลโก้ TOYOTA ครับผม มาพร้อมสเกิร์ตหน้าสวยๆ อย่างนี้เลยครับผม ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับผม แม็กอัลลอย ชุดแต่งสเกิร์ตข้างมีมาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว มือจับสีดำมามาดูภายในกันสำหรับภายในนะครับบอกได้เลยว่าสวยมาก คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ เดินตะเข็บด้ายขาวนะครับ ลายสวยๆอย่างนี้เลยครับผม จอนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้นะครับผม เกียร์จะเป็นระบบ หก สปีดนะครับผม มีที่วางแก้วนะครับ พับแขนพักแขนมาให้เรียบร้อย สวยๆเลยครับผม มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผม smart cab เปิดกว้างมาก เบาะผู้โดยสารหลังครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับผมนั่งสบายกว้างมากนะครับ สามารถเหยียดขาได้สบาย มีลำโพงข้างในตัวนะครับผม อันนี้สวยครับบอกเลย มาดูภายในห้องเครื่องกันครับ
Wow.
จะใส่โช้คคู่มาให้เรียบร้อยครับผม เปิดสบายมากนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ตั้ง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สภาพห้องเครื่องดีมากครับผม ใหม่มากกริบมาก สวยๆว้าวๆเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหากระบะแคปไว้ใช้งานนะครับผม ผ่อนสบายๆ พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับผมสนใจทักข้อความมาหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลย
จัดให้เลยฟรีดาวน์ ไม่ต้องวางเงินจอง บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ทักแชทหรือโทรด่วนหาเราได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้า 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 ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง